สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ จะพาทุกคนมาดู กวักมรกตนะคะ มาดูว่าทำไมคนสมัยก่อนเขาถึงนิยมปลูกกวักมรกตเขียวมากกว่ากวักมรกตด่างนะคะ จากการสอบถามคนเฒ่าคนแก่ที่ปลูกกวักมรกตมานานค่ะ จำความได้ว่าเกิดมาก็เห็นกวักมรกตแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ คนเฒ่าคนแก่เขาก็จะปลูก เป็นไม้ประดับค่ะทุกคน ปลูกลงดินปลูกใส่กระถางนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบ เคยถามคุณยายนะคะว่าทำไม ไม่ปลูกกวักมรกตด่างแบบเป็นแบบยาวเป็นแผงแบบนี้เป็นไม้ประดับ อันนี้ปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ ปลูกลงดิน คุณยายบอกว่า ข้อเสียของกวักมรกต ด่างก็คือใบเขาจะมีใบเผือกใช่ไหมคะ ถ้าใบเผือกเนี่ยพอแห้งเนี่ยก็จะทำให้ฟอร์มไม่สวย หมายถึงว่าเวลาเราปลูกเป็นไม้ประดับใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเลือกปลูกกวักมรกตเขียว ถึงแม้ใบเขาจะแก่เขาก็เขียวค่ะ ก็จะเขียวเข้มนะคะ จะไม่มี ใบแบบเหมือนใบเผือกที่เขาต้องเป็นใบไหม้แล้วก็แห้งทำให้ เวลา มองดูนะคะ ก็อาจจะไม่สวย เหมือนกับกวักมรกตเขียว และที่สำคัญนะคะ สมัยก่อนเนี่ยกวักมรกตด่างนี่ก็ถือว่าเป็น กวักมรกตที่ไม่นิยม เพราะว่า ลักษณะใบของเขาจะเป็นใบด่างใช่ไหมคะ ใบด่างใบเผือกเนี่ยคนสมัยก่อนก็จะมีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่ไม่สมบูรณ์นะคะ คล้ายๆกับต้นไม้พิการนะคะทุกคน เขาก็จะไม่นิยมเอามาปลูกแบบเยอะๆแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกปลูกใส่กระถางนะคะ เอาไว้ดูความสวยงาม ของใบที่ ไม่เหมือนกับกวักมรกตเขียวนะคะ ดังนั้น ก็ได้ข้อมูลนะคะมาจากคนสมัยก่อนว่า ทำไมไม่ปลูกกวักมรกตด่าง เป็นไม้ประดับแบบนี้นะคะ ก็ได้ข้อมูลอย่างที่บอกเพื่อนๆนะคะว่ากวักมรกตด่างความเชื่อของคนโบราณเขาก็จะมีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่ไม่สมบูรณ์มีความพิการนะคะ แต่สมัยนี้ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ ว่าไม้ด่างมาแรงมากความคิดสมัยนี้กับสมัยก่อนก็เปลี่ยนไปค่ะ บางทีก็นึกเหมือนกันนะคะ ทุกคนว่าถ้าเราเอากวักมรกตด่างมาปลูกแบบ เป็นไม้ประดับแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น เคยคิดอยากจะปลูกแบบนี้นะคะ เป็นกวักมรกตด่างทั้งหมด แต่เนื่องจากว่า กระแสตอบรับเกินคาดนะคะ ทุกคนยังไม่มีโอกาสได้ลงแปลงแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนก็ทักถามซื้อตลอดค่ะทำให้เราต้องขายออกไป ต้นที่เราปลูกแม่พันธุ์เราก็ เริ่มไม่เยอะนะคะ เริ่มลดน้อยลง ก็เคยคิดว่าถ้าเราเอากวักมรกตด่าง ปลูกเป็นไม้ประดับ แบบเนี้ย เขาจะด่างสวยแบบ ยังไงนึกจินตนาการอยู่นะคะ ก็น่าจะสวยไปอีกแบบนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็พยายาม เร่งขยายพันธุ์นะคะ ก็อยากจะทำเป็นแปลงลงดินแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ได้โฟกัสว่าปลูกไว้ขายนะคะทุกคน ก็ปลูกไว้เป็นไม้มงคล ไม้ประดับ ไม้สวยงาม ส่วนวัสดุปลูกนะคะ ที่ปลูกลงดินเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้ดินทั่วๆไปค่ะ เป็นดินธรรมชาตินะคะทุกคน แล้วก็ปุ๋ยก็จะไม่มีเลยนะคะ ก็จะอาศัยใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาเป็นปุ๋ย ดูแลง่ายมากเลยค่ะ สำหรับกวักมรกตเขียว เขียวเหนียวทรัพย์ ปลูกง่ายๆ ไม่ต้องดูแลเยอะนะคะ ตัดเสียบ ตัดเสียบก็เกิด สำคัญอยู่ที่ตำแหน่งที่เราวางนี่แหละค่ะ ถ้าเราวางแบบ ในที่ร่มนะคะ เขาก็จะเขียวสวย เหมาะสำหรับปลูกในอาคาร บ้านเรือนนะคะ หรือว่าในบ้านเหมาะมากๆเลยสำหรับกวักมรกตเขียวเหนียวทรัพย์นะคะ ถ้าเจอแดดก็ไม่น่าจะแรงนะคะ ถ้าแรงเนี่ยใบจะไหม้เลยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูกวักมรกตนะคะ ที่คนในชุมชนนิยมปลูกเป็นไม้ประดับ ปลูกมามากกว่า10 ปีค่ะทุกคน กลุ่มนี้จะปลูกไว้บริเวณที่มีแสงแดดค่อนข้างที่จะแรงนะคะ ใบเขาก็จะออกเหลืองๆ ใบไม่ไหม้แบบนี้ค่ะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆปลูกกวักมรกตนะคะ อยากจะให้ใบสวยใบเขียว นะคะ ใบไม่กรอบไม่แห้งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ต้อง พยายามอย่าปลูกให้แบบแดด แรงนะคะ อย่าให้เจอแดดแรง อาจจะแดดเล็กน้อยนะคะ ส่วนปัญหาที่เราเจอนะคะ การปลูกกวักมรกต ก็คือ ปลูกเยอะเกินไปหรือเปล่า <laughs> ปัญหาที่เจอก็คือปลูกทิ้งไว้แบบนี้นะคะ พอเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องตัดออกตัดออกตัดทิ้งใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ใช้วิธีการปลูกลงดินแบบนี้ค่ะทุกคน เราก็จะได้มีกวักมรกตเยอะๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ดูแลนะคะ เขาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ดูแลค่ะ ก็ปลูกแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าไม่ต้องรดน้ำบ่อย ไม่ต้องรดน้ำบ่อย ก็ถือว่า เป็นต้นไม้ที่น่าปลูกมากๆเลยนะคะ ไม้มงคล มีเพื่อนฝากถาม 19 ใบ 21 ใบ ขอบอกเลยค่ะว่าเยอะจนไม่รู้จะนับยังไงอะนะคะ ไม่มีเวลานับด้วยค่ะทุกคน ที่บ้านอีกี้ก็ปลูกไว้หลังหอพักนะ ปลูกไว้หอพัก พอเยอะๆเราก็ไปปลูกลงดิน ที่นาค่ะทุกคน ปลูกลงดินตาม บริเวณที่นา วันนี้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ การปลูกกวักมรกต ถ้าเราปลูกนานๆเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กลุ่มนี้ปลูกประมาณ 15 ถึง 20 ปีนะคะ เยอะมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ สำหรับใครที่สนใจกวักมรกตด่าง วันนี้เรามีแบ่งปัน 3 กอใหญ่นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่รับนะคะ ประมาณ 13 นาฬิกาบ่ายโมง เราก็จะทำการแยกขยาย ขาย แบบแยกกอให้กับเพื่อนๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ